สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเจ้า
สวัสดีครับ
มาเจ้ามากินข้าวแลงด้วยกัน น้ำพริกผักนึ่งเจ้าปลานึ่ง มาไผกินข้าวบะลำมากินด้วยกันเน้อจางปากจางคอ อันนี้ชุดผักนึ่ง อันนี้ขอบอกนะเจ้า อันนี้น้ำพริกฮ้าเนอะ <laughs> ของนิกกี้น้ำพริกหนุ่ม อืมหนุ่มเจียงใหม่ อืมเด้อแล้วก็ปลานึ่งเจ้า คนละสองตัวไปเลยเจ้า พอแล้ววันนี้ไผ่จะหมดก่อนเจ้า มาเจ้ามากินข้าวด้วยกันเจ้า อยากกินข้าวเจ้า มาไผ่กินข้าวมาลำมาเนอะมาพอมากินด้วยกันเจ้า รับรองล้ำแน่นอน เป็นเมยเป็นไข้จางปากจางคอเจ้า มากินด้วยกันเจ้า <laughs> พริกห่านี่นะน้องนะอืมกำแหลกเจ้า มาเร็วสมาธิอืม โอ้เหมาะโอ้ผักนึ่งมะเขือ
อืม
มะนาวแล้วก็มะน้ำแก้วผักกาดวะสะปะสะเปดเจ้าเอาละข้าวนึ่งลำลำห่อนๆเจ้าอืมเหมาะเจ้าเออผักกาดอืม
อร่อย
อืมอืมอืมน้ำพริกหนมทำไม่หอมเอาละนิกกี้ประเดิมแล้วเจ้าโยกใหญ่ <laughs> ยกใหญ่ละต้องกินตัวน้อยก่อนเปิ้นเอาใจมีดเอาใจมือเลยเจ้าง่างมาเนอกินข้าวลำๆเจ้า อืม อืม ซ้อมซ้อมหมีดหมีดมันต้องใจอ่ะโอ้ล้ำแต่เลย แล้วก็ อืม แซ่บแซ่บ ปลาเขียว อืม
Mm, so gut.
อืม
Guter Fisch.
อ๋อ มา ปลาเขียวต้มแล้ว อืม โอ้ยวันนี้กินข้าว ลำเจ๊ๆเนี่ยอืม ได้อู้เล่นเนาะ น้ำพริกผักนึ่งนี่มันของโปรดน้องเลยนะนี่นะอืม อืม จิ้มน้ำพริกหนุ่มพอละไม่เกี่ยว อืม
Mit Fisch, wa?
เจ้าอืม ก็ป๋า มันไม่ไม่ใช่
Mm.
อืม
Mm, wow.
<laughs>
Sehr gut.
สอนกินน้ำพริก อืมอืม น้ำ อืม อืม ความ มันเหมาะรู้นี่ มันเหมาะที่แต่เหรอ อืม กินป่าขาวโจโกะดูดู มุมเลยนะเนี่ยมุมเนี่ยอืม อืม อืม คนนี้แบบมีปักหลังนี่เลย บางกั้ง ล้ำก่อน ป่าล้ำล่ะอืม น้องล้ำน้ำพริกผักหนึ่งเจ้า อืม น้ำแก้วเนี่ยเหนียวนกๆอ่ะ อืม อะไรก็แล้ว สุดยอด ข้าวป่าคนหนึ่ง อ่อน จะปั้นนี่กี่กะจ๊ะป่านี่ เขาแบ่งกันแล้วนะอืม ห้ามข้ามอืม อืม อืม เสือ มาเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋น ของกิ๋นลำๆเมืองๆ อืม ต้องกิ๋นบ้านเฮาอ่ะ อืม <laughs> อืม มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยอ่ะ อาหารคลีนเปิ้นว่ะ อืม อย่างเดียวติบ่คลีน ข้อหนึ่งเจ้า <laughs> ตุย แน่นๆ ต้องอู้ถึงเนาะ เวลากิ๋นของกิ๋นลำ ในเกมมันดักจื่อกือ ใจ๊สมาธิในก๋านใส่ก้างป๋าขนาด ลำกะ มันปากมันจาเนี่ย <laughs> กั๋วก้าง เดี๋ยวนี้ป้อจะทุ่มแล้วในนี่นะ อืม ข้างนอกค่อนข้างมืดตื้อมืดตื้อ ป้อเจ้าหน้าหนาวมืดเว้ย อืม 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 น้ำพริกหนุ่มมันบ่เผ็ดนะเจ้า เอาจ้อนกุ้นกิ๋นได้ ถ้าเผ็ดเนี่ยให้มันไหวอ่ะ อืม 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 มาแตง กูก็ขึ้น ผักนึ่งเนี่ย น้ำพริกผักนึ่งนี่มันเป๋นอาหารคนบ้านเฮาติวะ ป้ออุ้ยแม่อุ้ยเขามักเนาะ ป้อหลวงแม่หลวงเขานี่นะ น้องว่า น้องเป๋นคนมักน้ำพริกจะอี้เจ้า น้ำพริกห่าแห้ง น้ำพริกอ่อง ห่าน้ำ ห่าหมก น้ำพริกโต โอ้เนาะ บ่ได้กิ๋นเมินละ อือหือ พริกไง สะปะสะเปด จี้กุง อืม ก็บ่ได้กิ๋น อืม ถ้าจะล้ำแต่ดูดมือดังฟูดกันมา สมาธิล่นไหลถ้าวันนี้นี่กินปากมีอย่างเดียวเจ้ากลัวกักติดคอเปิ่น โอ้ อืม อืมป้อน
Hm, habe hier. <laughs>
<laughs> มา เอาอ่ะ
Zwei, zwei Stück für dich, musst du alles essen.
อย่างอื่นยอมได้นะป๋าน้องยอมจะได้นะ มันเป็นคนมักป๋ามาก เอาปิกบ้านไหมนะป๋าเผาเกลือวันนี้น่ะ ตัวยังไงอ่ะก็จะจะคือต่อ อืม อันไหนก็ดีกิน น้ำพริกก่อลำ ใส่พริกไปถึงสองเม็ดก่อนนะ เม็ดเอี๊ยะ เออ พ่อแม่พี่น้องวันนี้จบคลิปมงอี้ก่อนนะเจ้า น้องเขาต้องกินปลาเดี๋ยวก้างจะติดคอเจ้า มาแล้วเจ้า กินกันต่อเจ้ากินฮื้อมดฮื้อเสียงกินข้าวลำลำอ้วนท้วนสมบูรณ์สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะเจ้าอาหารคลีนเจ้า อันมองอี้ก่อนนะเจ้าปะกันคลิปหน้าเจ้าขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
สวัสดีเจ้าบ๊ายบายเจ้าปะกันคลิปหน้าเจ้าเดี๋ยวน้องกินเผื่อเนอะ ข้าวมาล้ำพอกันได้นะ